คุณจะได้อะไรบ้างจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ตัวผมเองนะครับ อย่างแรกมันเป็นหนังสือที่ฉายภาพกว้างทั้งหมด ใครที่ไม่ได้มีต้นทุนในชีวิตมากมายครับ ขั้นบันไดของคุณห่าง ผมแนะนำว่าอ่านเล่มนี้ก่อนเลย มันฉายภาพทั้งหมด เอาหลักๆหัวใจอ่ะมาบอกคุณก่อน คุณจะได้ตั้งธงถูก อย่างที่สองครับ แต่ละคนเนี่ยมันมีทักษะมันมีสไตล์ไม่เหมือนกัน แต่ในการทำธุรกิจมันต้องการทักษะหรือว่าปัจจัยอะไรบ้าง ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนแบบไหน คุณทำอะไรได้ดี แล้วคุณมีพลัง แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยมันขาดอะไรไปบ้าง แล้วคุณต้องมองหาคนแบบไหนมาเป็นเพื่อนร่วมทางที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเป็นวงล้อที่หมุนไปได้อย่างมีพลัง อันเนี้ยโคตรมีประโยชน์เลย อย่างที่3นะคุณจะได้รู้ว่าเวลาที่คุณจะหาจุดขายของสินค้าของคุณไอ้ความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันตามกันมาเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วคุณต้องมองตรงจุดไหน มันถึงจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า winning zone จุดที่คุณจะได้เปรียบ และมีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจของตัวคุณเองเนี่ยมันประสบความสำเร็จ